หาด่วนเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ทุกปีพศรับซื้อสูงสุดเหรียญละห้าร้อยบาทเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับเนี่ยออกมาเป็นถุงแบบนี้นะครับ รู้ไหมครับว่าในถุงแบบนี้ มีเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับปกติราคาหน้าเหรียญแค่หนึ่งบาทนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตหรือว่าลองทดสอบตามที่ผมจะแนะนำให้ดูนะครับขายได้สูงสุดถึงเหรียญละห้าร้อยบาทเลยนะครับนี่นะครับยกตัวอย่างอันนี้คือเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ ของในหลวงรัชกาลที่สิบหมดเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นใหม่ก็ขายได้นะครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่แบบนี้นะครับเพื่อนๆลองเอาแม่เหล็กดูดดูนะครับ นี่นะครับ เอาแม่เหล็กดูดแบบนี้เลยนะครับ ดูดออกเลยนะครับ ดูดให้หมดเลยนะครับใครมีดูดออกแล้วถ้าเกิดว่าใครเจอเหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้นะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับยิ่งสวยยิ่งแพงสภาพสวยๆสภาพใหม่ๆซื้อเกินเหรียญละห้าร้อยบาทอย่างแน่นอนนะครับใครมีส่งเป็นคลิปสั้นๆมาได้เลยนะครับย้ำนะครับส่งเป็นคลิปสั้นๆนะครับเอาแม่เหล็กดูดแบบนี้ให้ผมดูนะครับ นี่นะครับถ่ายคลิปสั้นๆส่งมาดูส่งมาดูได้เลยนะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวหลายๆท่านบอกว่าเอ้ยมัน หลอกหรือเปล่ามาทำเทคนิคอะไร หลอกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่อันนี้เหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เหรียญที่ผมได้มา ก็คือเป็นเหรียญรุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับอาจจะมีร่องรอยของการชำรุดอยู่แต่ว่าบล็อกและพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์เป็นบล็อกของโลงกระสาบชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะ ไม่แจ่มสภาพแบบไม่วิ้งวิ้งอาจจะเป็นสภาพชำรุดนะครับแต่ก็คือ บล็อกชัดเจนนะครับ นี่นะครับเทียบกับเหรียญปกตินะครับ เห็นไหมครับเป็นบล็อกโลงกระสาบอย่างแน่นอนนะครับ มีขอบเฟืองนะครับเฟืองก็เท่ากันนะครับ นี่นะครับแต่ว่าเหรียญอาจจะหนากว่าเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ <coughs> ด้านหลังก็ชัดเจนนะครับ บล็อกเหมือนกับบล็อกโลงกระสาบเลยนะครับลองทดสอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีแม่เหล็กมีเหรียญนะครับเอาแม่เหล็กตัวใหญ่ๆก็ได้แม่เหล็กลำโพงอะไรก็ได้ใหญ่ๆนะครับดูดดูนะครับเหรียญรุ่นใหม่แบบปกติ <coughs> แม่เหล็กดูดติดนะครับอันนี้เป็น เป็นแบบคุณสมบัติ ทั่วๆไปเลยนะครับ เหรียญรุ่นใหม่แม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีรุ่นใหม่แบบที่แม่เหล็กดูดไม่ติดแบบนี้ รับซื้อนะครับแบบนี้รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่รับซื้อนะครับเดี๋ยวพอดีผมมี เอฟ ซี สอบถามมานะครับ เรื่องเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทแบบนี้ ส่งมาให้ผมดู ก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับเคยมีส่งมาผมก็มาทำคลิปอธิบายแล้วว่าเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญดัดแปลงนะครับก็น่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ส่งรูปมาให้ผมดูเรื่อยๆนะครับเหรียญแบบนี้เดี๋ยวผมอธิบาย ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับ เหรียญปกตินะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น พระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็จะมีพระนามของพระองค์อยู่นะครับเนี่ยด้านหน้าเป็นในหลวงก็จะจะต้องมีพระนามของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหลัง จะเป็นรูปวัดแล้วก็จะมีชนิดราคาประเทศไทยปีพศนะครับอันนี้คือเหรียญปกติแต่ว่าเหรียญนี้นะครับทำยังไงนะครับก็คือการต่อการกระแทกนะครับเอาไส้ในตรงนี้ออกนะครับ เหรียญสิบ มันเป็นสองส่วนนะครับมีมีขอบนอกเป็นวงแหวนขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ มีการแบบอัดต่อกระแทก เอาไส้ในออกนะครับแล้วก็สลับด้านแล้วก็ใส่เข้ามาใหม่นะครับเห็นไหมครับ ปกตินะครับถ้าเป็นพระพักตร์ของในหลวงจะต้องมีพระนามของพระองค์นะครับอันนี้คือเอาสลับด้านชัดเจนแน่นอนนะครับไม่ใช่เหรียญปกติไม่ใช่เหรียญผิดพลาดนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรูปวัด จะต้องมีตัวอักษรประเทศไทยแล้วก็ปีพศ ชนิดราคาสิบบาทนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นเบสิกพื้นฐานง่ายๆมากเลยนะครับว่าเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับกรมธนารักษ์ไม่ได้ทำบล็อกออกมาแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับบล็อกของกรมธนารักษ์แม่ตราไม่ได้ทำสลับแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ตราที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมเชื่อว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รู้แล้วนะครับอาจจะมีอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับรู้แล้วอาจจะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่รู้ที่สอบถามผมมานะครับอันนี้ผมก็มาแนะนำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอยากให้เข้าใจโดยทั่วๆกันนะครับบางคนไม่รู้นะครับไปโดนหลอกให้ซื้อมาก็มีนะครับน่าจะมีแหละนะครับบางคนที่ ไม่รู้จริงๆนะครับโดนมิจฉาชีพหลอกอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นข้อมูลที่แบบเบสิกพื้นฐานมากๆเลยนะครับแบบนี้ก็ หวังว่าคงจะไม่มีใครสอบถามเหรียญนี้มาแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ